เอยโย่ซับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับปืนกระบอกนี้ AK-47 ครับ แต่เราจะเปลี่ยนของตกแต่งกันนิดหน่อยนะ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ชิ้นแรก muzzle ก็จัดเป็นอันนี้นะครับ Muzzle Booster ครับผมเพิ่ม speed ในการยิงอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อันอื่นผมไม่สนนะ แล้วก็อีกอันหนึงที่สำคัญก็คือ Barrel ครับ จัดไป Rapid Fire ครับ เพิ่มอีก ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Rate of Fire ความเร็วในการโจมตี ต่อมาก็จะเป็นไอเทมเหมือนเดิมนะครับผม Leather Wrap for Grip อันนี้ทำให้เราเล็งแล้วก็วิ่งไวนะ แล้วก็ Reflex Sight ครับเป้าเล็ง แล้วก็พานท้ายสต็อกก็เป็นอันนี้เลยครับ Lightweight ก็เพิ่มความเร็วในการเดินเวลาเราเล็งกล้องนั่นเองสำหรับเซตยิงเร็วอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เซตนี้นะครับ เรามาดูกันว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะเพิ่มมามากน้อยสักแค่ไหนนะครับ Let's go man. อ่าก็เข้าสู่ด่าน Showtime โหมด team deathmatch กันนะครับ เล่นเป็น Libertad ดี กว่านะครับผมอ่าเอา
I'm with you.
skill กด heal มา เอ เค จัดไปแรงๆเฮ้ยเพื่อนเราคนนั้นชุดสวยว่ะเมื่อกี้อยู่ข้างเรา
Dos, uno. Obliterate the enemy team.
ไป ทางข้างดี กว่า
Every last one.
ทางนี้มันไปไหน ไม่รู้ เฮ้ย ปล่อยไป มันวิ่งเร็วเกิน เอ้าเพื่อนเราไม่มาอยู่ตรงนี้แล้ว เฮ้ย สลับฝั่งเกิดเหรอ เอาระเบิดไปแดก อ้าวสกิดก็ตายละ ตกใจ เอ้ย ยิงไม่โดน เชี่ยอะไรวะเนี่ย ระเบิดเหรอ โดน โดนโดรน อยู่ไหน อยู่ไหน
Opening a can of healers.
ผม ไม่ได้เอา reload ไวมานะ magazine เนี่ย โอ้ยลวดหนามมีปืนอยู่ อยู่ไหน ไม่มีเสียงแถวนี้อ่ะอยู่แถวนี้ สวย โอ้ ตกใจ คิวไป เอาระเบิดไปแดก โดนเปล่าไม่รู้ อยู่ไหนหมดวะเนี่ยฮะ <coughs> หาไม่เจอ เอาเพื่อนหวัดดี
Swapping mags, cover me.
เฮ้ย
Bloodthirsty today, eh?
เก็บสอง หิวไม่ทันมาสอน เชี่ยโดนระเบิด อ้าวเข้าข้างอีกแล้ว มาไงวะเนี่ย
Reload.
มันไปฝั่งนู้นนั่นหมดเลย ไป ตามมันไป เฮ้ย สวย เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น ตกใจนึกว่าฝั่งมัน เสียงเงียบไปแล้ว
Flashbang out! Loading mag.
ระเบิดใครวะเนี่ย อุ๊ย โดนเหรอ ฮิวไป
Refreshing.
โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
You're gonna win this revolution single-handedly, eh?
โอ้โห มาสองตัว เกินจะต้าน
Swapping mags, cover me.
We're winning! Feels good, even if we're not toppling a fascist regime.
เอ้าเพื่อนเราโดน อะไร เพื่อนเราทำไมตายเฉยเลย ระเบิดนำไป ไม่มีใคร เฮ้ย ระเบิดอะไรวะเนี่ย เสียงฝั่งเรางั้นเลย โอ้ นี้ขึ้นได้ด้วย เพิ่งเคยขึ้นนะครับตรงนั้น <coughs> ตรงรถไฟ เฮ้ย ระเบิด เออ
Refreshing.
อยู่ไหน โอ้ my gosh
Put down the enemy, compay. Enemy spy activated sonar goggles.
เฮ้ย
Wish we had that back when I was K G B. Odds are you're gonna win this.
โอ้ย โดนอะไรเนี่ย
Good thing I already placed my bet.
จากไหน ก่อน ถอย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 ยิงขามันยิงขามัน เออ
Ultra's ready.
โอ้โห เอาตาเรดี้แล้วเมื่อกี้ เสียดายมาก
Guerrillas fight to the end.
มา เปิด เปิด เปิดอันติแล้วมา มาดิ อ้าว
Today you won a battle.
โอ้ย สาเปิดอันติไม่มีใครเข้ามาหาเลยว่ะ
Tomorrow, la revolution.
หรือว่ามันเห็นผมเปิดอันติมันไม่กล้าวะ ก็ยิงรัวแบบมันดีนะครับ เอ เค นะ เพิ่มมาอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรนะ แต่ว่าก็มีประสิทธิภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ โอเค ก็คิวไป ยี่สิบเอ็ด ตาย เจ็ด ตัวนะ กดไลค์ไปก่อนนะครับ ไลค์ใครไม่รู้อะ กดไลค์หมดอะ ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอะ เนี่ยดูคนนี้ดิ ชุดวิบวับวิบวับเป็นสายฟ้าสวยมากเลย อ่ะเกมที่สองก็ด่าน Liberty นะครับ โหมดทีม Deathmatch เกมนี้ผมขอเลือกตัวถึกที่สุดในเกมมาดีกว่านะครับ Phantom ครับ จัดมาเลย Rhino ก็ skill barrier นะครับ ตัวของเราเนี่ยมีเลือดอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะ โอ้โห วิบวับอีกแล้วครับเสื้อ หัวกะโหลก คือเลือดเราเนี่ยค่อนข้างโกงนะคนอื่นเขา
I think he knows an engagement here.
เลือดแค่ร้อยนึงอะแต่สาย Phantom นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ
Three,
มี barrier ด้วย
two, one. Take out the hostile force.
ไปข้างดีกว่า ออกข้างดีกว่า
Battlefield is hot. You're clear to engage, Phantom.
Engaging jammer.
เอาระเบิดไป
Got him.
โอ้ ลืมไปนึกว่าใช้ตัวนู้นอยู่ นึกว่าใช้ตัวนั่นน่ะ โอ้ยไม่โดนเลย นึกว่าใช้ริเวอร์ทาร์ดอยู่ ไปกด E ติดจากเกมเมื่อกี้ไง <laughs> จะฮิวอ่ะ โอ้ยยิงยิงกันเกลื่อนเลย ยิงกันเกลื่อนเลยเฮีย เพื่อนเราโดนละ เยอะมากฝั่งนั้น เอาเพื่อน อ้าว มาด้านข้างอีก โอ้โห อุตส่าห์กลางบาเรียแล้ว เพื่อนมันไปฝั่งนู้นบนแล้วเพื่อน กระโดดได้ไหมไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น อ้าว แม่งอุตส่าห์ดัก อืม อุตส่าห์ยืนดักอยู่แล้ว ได้ยินเสียงมันวิ่งมา
Barrier deployed.
Retaliation.
What the fuck อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิ เลือดเยอะกว่าเว้ย ไปทางไหน อยู่ทางไหนเนี่ย ศัตรูอยู่ฝั่งไหน ศัตรูอยู่ฝั่งไหนเอ่ย วิ่งว่อนแล้วทั่วแมป วิ่งว่อนทั่วแมป เฮ้ย อยู่ไหนเอ่ย
Hostiles are having a bad day.
ทำอะไรเนี่ย
Barrier deployed.
ออกมา สวย สไลด์ไป เฮ้ย สไปเดอร์บอทใคร มาจากข้างหลังอีก เฮ้ย มึงก็จะยิงกูกับปืนพกอย่างเดียวเลยนะ
Sticky deployed.
เฮ้ย เห็นเมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
Hostiles are demoralized.
อ้าว
Feels good.
เดินระเบิดใครไปอ่ะ ไม่ใช่เรานะ เอากระสุนหมดชิบหาย เฮียมาเรียกู
Engage the enemy team.
โอ้แม่งอุตส่าห์กลางบาเรีย เชงกิ้งแม็ก ไหน เอาระเบิดไป นำไปก่อน
Ultra ready for deployment.
ไม่มีใคร ไปหมดแล้ว ย้ายฝั่ง
I need a medic! Engaging camo!
Engaging Camo.
Phantoms never quit.
Barrier deployed.
Ultra good to go.
ไม่เข้ามา
Bubbles up.
นะอืมโอ้ยยิงไม่โดน <laughs> ได้ไงอ่ะ อุตส่าห์ใช้อัลตร้ายิงไม่โดนได้ไงเชี่ย
I'm injured.
โอ้โอวางหลัง
Easy does it. You're close to winning.
สวยถอยดีกว่า แม่งรัวเลยทำอะไรครับ โอเคเรียบร้อย ช่วงหลังๆรู้สึกว่าเกมอื่นหาไม่ค่อยเจอ <laughs> โอเคครับผม เฮ้ย Phantom เหมือนเราเลยได้ที่หนึ่งนะฮะโอ้โห skill เขาสวยอะ skin นะฮะ ไม่ใช่ skill พูดผิดกดไลค์ไปก่อนนะครับ เกมนี้ก็ยิงไป ยี่สิบหก ตายไป เจ็ด ตัวนะครับ นี่ support กลางโลกไป สองพันหนึ่งร้อย ไปดีครับ เสียดายมากเลยเมื่อกี้ใช้ Ultra แล้วแม่งยิงไม่โดนนะฮะก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับ AK-47 สายยิงเร็วนะครับ บวกความเร็วในการโจมตีขึ้นมาอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที่เห็นครับ แม้ว่าจะขึ้นมานิดเดียวแต่ว่าก็ส่งผลให้ปืนนี้เนี่ยมันดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งด้วยนะครับผม เช่นเคยถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปกันด้วย คลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย